สวัสดีครับนี่พวกบช่อง ABBAS Channel นะครับผมแล้ววันนี้จะมาพูดถึงดราม่านะผมอย่างที่ปกคลิปเขียนไปแล้วว่าซุปเปอร์เล็กสมควรชนะจริงเหรอ ก่อนอื่นจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง ABBAS Channel ด้วย ทำไมผมถึงพูดว่าซุปเปอร์เล็กสมควรชนะจริงเหรอ ส่วนตัวผมนะ ก่อนชกอ่ะผมมองว่า ซุปเปอร์เล็กอ่ะสู้ไม่ได้ด้วย แต่พอต่อยเสร็จโอ้ซุปเปอร์เล็กโคตรสุดยอดเลยแต่ผมงงกับคนไทยว่ะแบบงงกับบางคอมเมนต์น่ะ ไม่ให้เครดิตซุปเปอร์เล็กเลยคุณทำไมแบบว่าหลายๆคนไม่ให้เครดิตซุปเปอร์เล็กบอกว่าโอ้โหทาเครุสุดยอดมากที่ทนได้เอออันนี้ผมก็ยอมรับนะว่าสุดยอดว่าทนได้แต่คุณอย่าลืมสิทำไมทุกคนไม่ให้เครดิตซุปเปอร์เล็กเลยอ่ะ ซุปเปอร์เล็กเขามาแทนด้วยนะจริงแล้วเขาไม่ได้ต่อยกับคนเองเขาต่อยกับอีกคนนึง เดิมทีต้องเป็นรถถัง แล้วหลายๆคนเนี่ยผมสงสารซุปเปอร์เล็กนะจริงๆผมเห็นใจซุปเปอร์เล็กมากเลยชนะแต่คนกลับชมน้อยก่อนเกมที่ว่ามีรวมอันดับคิกบ็อกซิ่ง ซุปเปอร์เล็กกลับไม่ติดเลยมีแต่คนตั้งคำถามเออเป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่ง ONE แต่ไม่ติดอันสิบอันดับ คนก็ตั้งแง่กับเขาแล้วแล้ววันนี้เขาชนะเขาไปสู้แล้วซึ่งก่อนชกอ่ะผมพูดตรงครับผมมองว่าแบบซุปเปอร์เล็กสู้ยากไปต่อยบ้านบ้านทาเครุด้วยและกติกานี้ด้วยแล้วทาเครุเขาเก่ง เก่งกติกานี้กติกาคิกบ็อกซิ่งและอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นใจมากทาเครุหลายๆคนก็รู้ว่าซุปเปอร์เล็กไม่ใช่สไตล์คิกบ็อกซิ่งที่จะ ที่จะไวเป็นคิกบ็อกซิ่งขนาดแท้เราเป็นมวยไทยอ่ะเราก็เอากระดูกมวยไทยสู้ลูกหนักสู้ แต่คนไม่แบบ ดิสเครดิตซุปเปอร์เล็กเยอะผมผมรู้สึกว่าเห็นใจซุปเปอร์เล็กนะผมว่าคุณควรจะชื่นชมซุปเปอร์เล็กส่วนทาเครุอ่ะก็โอเคก็ส่วนทาเครุแต่ควรให้เครดิตซุปเปอร์เล็กไว้เขา คุณต้องชื่นชมซุปเปอร์เล็กก่อนเลยว่าเขาแม่งเตรียมตัวมาดีเขาขยันซ้อมเขาแก้ปัญหาก่อนชกคนดูถูกเรื่องทำน้ำหนักได้ไหมทำไมทำน้ำหนักมีปัญหา สมควรเป็นแชมป์หรือเปล่าตั้งแง่ตั้งแต่ตอนรถถังว่าเออไม่สมควรชนะรถถังนู่นนี่นั่นดราม่ากลายเป็น เป็นแชมป์ที่ถูกชื่นชมน้อยที่สุดแล้ววันนี้เขาชนะ ผมว่าทุกคนควรจะให้เครดิตเขามากกว่า มากกว่านะจริงๆทาเครุเนี่ย ก็โดนเตะจนไหมอันนี้เราทุกคนก็เห็นแล้วภาพมันก็เห็นหมดแล้วว่าทาเครุโดนเตะจนไหม โอ้ทาเครุทนมากเลยแต่อย่าลืมว่าก่อนชกหลายๆคนเนี่ยผมว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะที่มองว่าซุปเปอร์เล็กสู้ไม่ได้ คุณอย่าลืมตรงนี้ผมว่าแม่งต้องชื่นชมซุปเปอร์เล็กและยกสามซุปเปอร์เล็กโดนต่อยท้องจะถ้าเป็นคนอื่นร่วงแล้วซุปเปอร์เล็กกัดฟันกัดฟันหมุนเอาตัวรอดจนได้กลับมาฮึดยกสี่ทำได้ใหม่แต่กลายเป็นทาเครุ down เอง ดูดิไปต่อยทางบ้านเขาไม่มีอะไรเป็นใจให้กับ ซุปเปอร์เล็กเลยตั้งแต่วันที่เขาเป็นแชมป์ทุกคนก็ตั้งแง่กับเขา วันที่เขาชนะรถถัง เรื่องน้ำหนักก็ถูกตั้งแง่อีก แล้ววันนี้เขามาแทนเขาเตรียมตัวน้อยผมว่าคนที่คนที่จะได้เครดิตคนที่จะได้คำรับได้คำชื่นชมเนี่ยต้องเป็นซุปเปอร์เล็กสำหรับผมนะผมไม่รู้ว่าทุกคนคิดแบบผมหรือเปล่า ผมเห็นแบบตามเฟซตามเพจมวยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคนดังคนนู้นคนนี้โพสต์อะผมว่าแม่งต้องชื่นชมซุปเปอร์เล็ก ส่วนตัวเลยผมต้องชื่นชมซุปเปอร์เล็กส่วนทาเครุ เราก็ยกไปแล้วโอเคเขาสู้เขาเก่งเขาอดทนแต่อย่าลืมว่าซุปเปอร์เล็กมันมาเป็นรองนะ ยังไงผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจช่องABBAS Channel ด้วยสวัสดีครับ